สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีครับ
คลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมก็ยังอยู่กันที่บ่อทรายหลังบ้านของเราเหมือนเดิมนะคะ
ใช่แล้ว
นี่หมู่บ้านเกษตรของเรา
ใช่แล้วครับ
ไปแล้วครับน้องโก๊ะไปแล้วนะ
กิ๊ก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 
เทดำ อ่ะดูดูดู ใส่โอเค ทดสอบเดี๋ยวก็หักแล้วครับนะโก๊ะ จะได้เข้าอู่
กิ๊ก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 ยัง
นี้ไปยัง อีกหนึ่งเร็วเร็วเร็วไป
กิ๊ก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  ทำเอฟเฟกต์ให้หน่อย สั่งเนื้อ สั่งที่ดินหนึ่งที่ หนึ่งที่
โอ้ยตรงนี้เป็นก้อนเลยอ่ะ
ปิ๊บปิ๊บ ติ๊กติ๊ก ตัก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  จับก่อนชึบ ทำไมแขนอยู่อย่างนี้เนี่ย ชึบ ใส่เข้าไป ถ้าใส่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นไร โอเค
ทำไมคนขับเทศจัง
ไม่รู้กัน
โอเคเสร็จแล้ว
พี่แอมรถดำสองคันนี้เสร็จงานแล้วเอาไปก่อนที่บ้านเลย
โอเคครับ
ตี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 
นี่วันนี้เรามีรถเกี่ยวมามันด้วยนะเพื่อนๆ
ใช่
The next day.
คลิกคลิก
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้โอ
นี่วันนี้เราจะมาเก็บผลผลิตแล้วนะเพื่อนๆ ใช่ สมมุติว่าเป็นข้าวโพดละกัน
โอเคครับ
ทางนี้ตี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  นี่เป็นการจำลองเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะคะเพื่อนๆ
ใช่
ดูสิเอาไปขายได้เงินอีก
ได้เต็มรถ
<laughs> อะไรครับน้องโก๊ะ ตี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 
ข้าวโพดยังหมดเลย ตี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 พี่แอ
โอ
ม้
ย มัน
ตีตี
กระดกตูด
ตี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  โอ้โห
โอเคค่ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นการจำลองการทำเกษตรในหมู่บ้านจิ๋วนะคะสำหรับคลิปนี้น้องโก๊ะกับพี่แอมต้องลาไปก่อนเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องโก๊ะกับพี่แอมด้วยนะคะแล้วมาเล่นกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บายบาย
บ๊ายบา ย
ว้า
งำงำงำ
ว
เอาไปขายแล้วนะ
กิ๊กกิ๊กกิ๊ก